สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้ฟังด่วน 7 อาชีพเตรียมรับเงิน 5,000 บาทคัดกรองเสร็จทั้งหมดวันที่ 12 เมษายนนี้ โฆษกกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทได้เปิดเผยล่าสุดนะครับว่าณปัจจุบันนี้นะครับก็คือ 9 เมษายน 63 มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์คัดกรองได้รับเงิน 5,000 บาทแล้วประมาณ 1,680,000 คนซึ่งในจำนวนนี้นะครับมีคนที่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนไว้เนี่ย 260,000 คน และมีคนที่สละสิทธิ์ 20,000 คนนะครับก็ทำให้ในช่วงวันที่ 8 9 10 เมษายนนี้จะมีการโอนเงินให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์จำนวนประมาณ 1,400,000 คน ส่วนคนที่ชื่อบัญชีไม่ตรงนะครับก็ต้องไปแก้ไขในระบบให้ตรงกันถึงจะได้รับการโอนเงินครับ ทั้งนี้ได้มีการแบ่งจำนวนผู้ลงทะเบียนและจำนวนผู้ที่จะได้รับเงินในงวดแรกนะครับย้ำนะครับก็คือในงวดแรกเท่านั้นยังมีอีกหลายงวดนะครับที่จะทยอยโอนให้ต่อไปซึ่งในงวดแรกนี้นะครับก็คือคนที่จะได้รับเงินในช่วงวันที่ 8 9 10 เมษายนนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 กลุ่มอาชีพนะครับซึ่ง 7 กลุ่มอาชีพก็ประกอบด้วย 1. รับจ้างทั่วไปนะครับมีผู้มาลงทะเบียนเนี่ย 11.7 ล้านคน โดยชุดแรกนะครับจะมีผู้ได้รับเงิน 400,000 คน กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มค้าขายนะครับมีผู้มาลงทะเบียน 6.3 ล้านคน และมีผู้ได้รับเงินในชุดแรก 600,000 คน กลุ่มที่ 3 นะครับก็คือกลุ่มที่ลูกจ้างที่มีนายจ้างนะครับมีผู้มาลงทะเบียนเนี่ย 1.9 ล้านคนและมีคนได้รับเงิน 5,000 บาทชุดแรก 400,000 คน กลุ่มที่ 4 นะครับเป็นกลุ่มคนขับรถรับจ้าง มีผู้มาลงทะเบียน 300,000 คนและจะได้รับเงินชุดแรก 100,000 คน กลุ่มที่ 5 เป็นกลุ่มผู้ขายลอตเตอรี่นะครับหรือว่าขายสลากมีผู้มาลงทะเบียน 200,000 คน และมีผู้ได้รับเงินชุดแรก 20,000 คน กลุ่มที่ 6 ก็คือกลุ่มมัคคุเทศก์นะครับกลุ่มนี้มีผู้มาลงทะเบียน 30,000 คนนะครับและมีผู้ได้รับเงินชุดแรก 10,000 คน กลุ่มที่ 7 ก็คือกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระอื่นๆมีผู้มาลงทะเบียน 1.7 ล้านคนและมีผู้ได้รับเงินชุดแรก 100,000 คนอันนี้เป็นตัวเลขโดยประมาณนะครับและในส่วนของกลุ่มค้าขายออนไลน์นะครับมีผู้มาลงทะเบียน2,100,000 คนนะครับกลุ่มนี้ไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะครับเพราะถือว่า เป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหาโควิด -19 เมื่อเทียบกับกลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มรับจ้างหรือว่ากลุ่มลูกจ้างในสาขาอาชีพอื่นๆครับซึ่งภาครัฐก็จะมีมาตรการอื่นในการเยียวยาเพิ่มเติมต่อไป นะครับอันนี้คือผู้ที่จะได้รับเงินในช่วง 8 9 10 เมษายนเท่านั้นนะครับหลังจากวันที่ 10 เป็นต้นไปวันที่ 11 12 13 14 15 ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติและเร่งทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในลำดับต่อไปในทุกสาขาอาชีพที่เข้าเกณฑ์อย่างต่อเนื่องครับซึ่งท่านสามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองดูได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับถ้าท่านผ่านเกณฑ์เนี่ยก็จะมีข้อความว่าท่านผ่านเกณฑ์แล้วนะครับท่านไปกดเงินมาใช้ได้เลยถ้าท่านไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็จะมีข้อความมาแจ้งเลยว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์ส่วนกลุ่มก้ำกึ่งนะครับก็จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะนะครับกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ตรวจสอบตัวตนของท่านให้ชัดเจนอาจจะให้ท่านส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อยืนยันตัวตนรวมถึงจัดส่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับมาตรวจสอบว่าท่านเป็นผู้ประกอบอาชีพนี้ตามที่ลงทะเบียนไว้จริงๆและได้รับความเดือดร้อนจริงก็จะโอนเงินให้กับท่านเดือนละ 5,000 บาทครับเราไปฟังเสียงยืนยันชัดๆนะครับจากคุณลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังครับ
แล้วก็วันนี้ผ่านเกณฑ์การคัดกรองไป 1,680,000 คน อันนี้ย้ำนะครับว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ผ่านแค่นี้นะครับ อันนี้คือการผ่านในรอบแรกนะครับ การคัดกรองสีเขียวทยอยออกมาเพิ่มทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยก็จะมียอดสีเขียวที่เพิ่มมากขึ้น อย่างวันนี้ก็ขึ้นไปเป็น2 ล้าน 2 ล้านกว่าอะไรแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าการเตรียมการจ่ายเงินในรอบแรกเนี่ยวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 นี้นะครับ จะจ่ายเงินสำหรับ ผู้ผ่านเกณฑ์ 1,680,000 คนนะครับหนึ่งในกลุ่มต่างๆ ท่านจะเห็นว่ามีเสียงเรียกร้องมาว่า เอ๊ะทำไมเราถึงจะไปช่วยมัคคุเทศก์ลอตเตอรี่คนขับรถรับจ้างสมมติอย่างเงี้ยนะครับ ค้าขายไม่เดือดร้อนหรือไง ขายอาหารวันนี้ไม่เดือดร้อนหรือไง หรือรับจ้างไม่เดือดร้อนหรือไง วันนี้ท่านจะเห็นว่ากลุ่มคนที่ใหญ่ที่สุดของได้รับการเยียวยาในรอบที่1เนี่ย1 ล้านคนเนี่ยอยู่ที่รับจ้างกับค้าขายนะครับ กลุ่มที่เป็นขับรถรับจ้างมีแค่100,000 คนลอตเตอรี่มีแค่ 20,000 คนนะครับที่ผ่านมัคคุเทศก์มี 10,000 คนเท่านั้นที่ผ่านนะครับอันนั้นคือ ข้อเท็จจริงที่เข้ามาทีนี้มีคำถามว่าทำไมเพื่อนได้เราไม่ได้นะครับวันนี้เรารันข้อมูลไป ยังไม่ถึง10 ล้านคนเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าชุดข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนเนี่ยเป็นชุดข้อมูลที่12 ล้านชุดที่15 ล้านชุดที่เท่าไหร่เนี่ยมันยังรันไม่จบนะครับเพราะฉะนั้น ท่าน รอดูนิดหนึ่งท่านไม่ได้วันนี้พร้อมเพื่อนยังไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้นะครับท่านอาจจะได้ในรอบวันจันทร์วันอังคารวันพุธหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะพยายามทำงานให้เร็วที่สุดนะครับเพราะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าความเดือดร้อนมีทุกคนอยากได้เงินก้อนนี้นะครับเราก็อยากให้เงินไปถึงมือท่านเอาเร็วที่สุดแต่ว่าขอความถูกต้องแม่นยำด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนคนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ ยังไม่ได้หมายความว่าไม่ได้นะครับประกาศผลยังไม่ครบนะครับขอรอให้ดูก่อนแต่ว่าที่ไม่ได้ก็ท่านลองดูเหตุผลที่เราคัดกรองครับว่าเป็นอย่างไรท่านถึงได้ไม่ได้ ก็การรันข้อมูล24 ล้านคนก็ไม่เร็วนะครับก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ นานขึ้นนะครับก็จะพยายามทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้ คือกลุ่มที่เสาร์อาทิตย์นี้เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าสีเขียวสีเทาสีแดงในรอบที่1ควรจะเสร็จ